เมนูวันนี้เพื่อนจ๋าเราจะทอดปลาส้มเด้อ ปลาส้มชุบไข่จ้าเพื่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อน หิวข้าวเพื่อนจ๋าหลังจากเมื่อกี้ที่เราไปวัดมาเพื่อนจ๋าไปทำบุญมานะคะเพื่อนแล้วก็หิวมากแล้วก็นึกอยากกิน ปลาส้มโอท็อป ทอดชุบไข่ทอดเพื่อน กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่ มาจ้าวันนี้ จะจัดข้าวเหนียวเพื่อนจ๋าไม่รู้ว่าจะกินได้เยอะขนาดไหนเด้อ อุ้ย มา ผักแก้มไม่มีเพื่อนจ๋ามีแต่ มีหัวหอมใหญ่ ต้นหอม แล้วก็พริกแล้วก็มะนาว ก่อนที่เราจะรับรับประทานเพื่อนจ๋าเราก็บีบมะนาวไปก่อน บีบมะนาวฟาบ ฟาบจะเพื่อนเจ๋อจัดกันเลยอย่าพูดเยอะ ทอดไปสี่ตัว กินนี่หมดแล้วเพื่อนทอดเผื่อเย็นนี้ด้วย อือหือ อืม มันใช่ พริกทอด เห็นอยู่ อืม ตัวไหนก่อน ทอดหอมด้วย เหนียว มาเด้อ อืม ขึ้นฟ้าขึ้นฝนแล้วจ้า นี่จ้า อืมเปรี้ยว บีบมะนาว เพื่อนจ๋าเขาจะเพื่อนจ๋า ข้าวเหนียวกินได้ไม่เยอะ อืม อืม ห่วย อืม บีบมะนาวใส่โอเคใช่ละ ปลาส้ม ชุบไข่ อืม โห ที่สุด ต้นหอม หนึ่งปั้นผ่านไป อืม อร่อยอ่ะ ปลาส้มโอท็อป อืม ทอดสี่ตัวเลยเพื่อนๆ กิโลละร้อย ปลาส้มกิโลละร้อยเพื่อน อืม ว้าย อืม ฟินเฟอร์ อืม มะนาว อืม